เหมือนเป็น เพราะกามเทพเล่นกล สร้างหนทางที่มันวกวนให้เราหาทางไม่เจอ
สำหรับแฟนๆละครที่ติดตามชมละคร Marn Kammathep คืนนี้จะได้รู้กันแล้วล่ะค่ะว่าจุดจบของสาวพลอยจะเป็นอย่างไร แต่ก่อนที่จะถึงคืนนี้ Entertainment Update ก็มีภาพเบื้องหลังจากละคร Marn Kammathep มาฝากเช่นเดิมค่ะ ฉากนี้เป็นฉากที่นักปราชญ์ต้องการแก้แค้นที่เพชรบุกมาชิงตัวน้ำหนึ่งในงานแต่งงาน จึงเอาคืนด้วยการบุกมาฉุดพลอยถึงบ้านเชิงเขากันเลยทีเดียวค่ะ
ปล่อยฉันสิ ปล่อย ปล่อยนะ ปล่อยหนีไป ปล่อย
ฉากนี้งานหนักตกไปอยู่ที่นักแสดงของเราที่ต้องทำงานท่ามกลางอากาศที่ทั้งร้อนอบอ้าว และวันนี้หนุ่มหลุยกับสาวนัทต้องมาผัดกันโชว์ลีลาการตบตีชนิดที่เรียกได้ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งครึ่งแรกเป็นช่วงที่หนุ่มหลุยส์เป็นฝ่ายเริ่มทำร้ายสาวนัทก่อนค่ะ
คิดว่าคนที่เพียบพร้อมอย่างฉัน จะหลงเสน่ห์คนที่แก่แล้วก็เป๋แถมเป็นเมียน้อยอย่างแกงั้นเหรอ คือทรมานแกไงไอ้เป๋
มาถึงฉากเอาคืนของสาวนัทกันบ้างค่ะ เมื่อทัพทิมเข้ามาเห็นพลอยกำลังถูกทำร้าย ก็รีบเข้ามาช่วยลูก ซึ่งฉากนี้กว่าจะถ่ายทำเสร็จ นักแสดงของเราต้องซักซ้อมทวนคิวกันอยู่หลายรอบกันทีเดียวค่ะ
อ่านั่นแหละ ขวาอีกเออใจกัน ฮะใช่ ตามมาจอนัดยังไม่แม่ยา ให้พลอยทรมานมันให้สาแก่ใจก่อน
ได้เลยลูก ล็อกสองตึ๊กล็อกล็อกเปิดเปิดไม้อย่าอย่าลืมนะน้ำไม้กระเด็นข้างหน้า
ไม้กระเด็นนู่น
ปึ้ง
เออไม้กระเด็นไปนู่นแล้วเราก็จะไปแย่ง
ไปขวาเอาล็อกมาปัง ปึ้งล็อกล็อกล็อกอ่าโอเค
อย่าอย่าทำอะไรฉันฉันกลัวแล้ว
นักปราชญ์จะอย่างไรกับพลอยและทัพทิม ติดตามชมได้ในละคร Marn Kammathep คืนนี้สองทุ่มสิบนาทีทางททบห้าคืนนี้เสนอเป็นตอนจบห้ามพลาดค่ะ
ส่งเธอกับฉันให้มารักกันเพื่ออะไร แล้วทำทุกอย่างทุกทุกคนทาง